สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับอาจารย์เจี๊ยบหรือว่าแอดเจ้าของช่องถุงทองพารวยและถุงทองชาแนลวันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับตัวเลขและแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ รัฐบาลไทยมัดกันหลายสำนักหลายชุดเลยนะคะ แอดก็จะไปไวๆนิดนึงบางชุดแอดก็จะแปะตัวเลขลงให้เลย เนื่องจากว่าแอดพูดเยอะไม่ค่อยได้นะคะ ต้องเก็บเสียงไว้บ้างนะคะ อ้าวตัวเลขเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแอดก็จะลงให้เลยอย่าลืมนะคะ ชุดนี้จะมีตัวเลขลิขิตโชคนะคะ เลขซองลิขิตโชค ตัวเลข คู่จับมาแล้วตัวเลขคู่ให้มาแล้วนะคะ มาดูกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแอดลงให้ในคลิปนี้เลยหลายสำนักนะคะ แอดก็จะแปะลงให้นะคะ เอาก่อนอื่นมาดูตัวเลขนะคะ ชุดเลขออกแท้ เลขออกแท้นะคะหนึ่งตุลาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลขออกแท้ให้ไว้ เก้าเจ็ดห้า และ เก้าเจ็ดแปด ผลรางวัลมาที่ เอ่อ เจ็ดเจ็ด และ เจ็ดแปด ก็คือ อ่า สามตัวแตกและสองตัวแตกเด้งบนล่างแปลว่าออกแท้เข้าไปที่ เก้าเจ็ดแปด และ เจ็ดเจ็ด ออกจริงๆทั้งบนและล่างจริงเท็จแค่ไหนก็ไปลุ้นพิจารณาเอานะคะ แอดก็มีหน้าที่เอามาฝากเท่านั้นนะคะ แต่สิ่งสำคัญแอดก็อยากให้ถูกทุกๆคน เอามาดูของวันที่ สิบหก ตุลาปีหกแปดนะคะ สิบหก ตุลาปีหกแปดให้ไว้ เลขออกแท้นะคะ เลขออกแท้คือ หกเก้าหก และ หกเก้าเก้า ได้มา หกเก้าหก และ หกเก้าเก้า ล่าง หกหนึ่งแม่นอะไรขนาดนี้ แม่นอะไรขนาดนี้ ต้องมาลุ้นกันว่าให้ไว้แล้วจะออกแท้จริงเท็จแค่ไหนมาลองลุ้นนะคะ เอามาดูของใหม่ของวันที่ ของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดให้ไว้ เน้นๆที่ สองแปดห้า และ สองแปดเก้า สองแปดห้า และ สองแปดเก้า อย่าลืมไปตัดเอานะคะ เอ่อ สองตัว ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ เม็ดเดียวเท่านั้นชอบไหมคะ แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ ชอบก็ติดไว้ไม่ชอบก็ผ่าน อย่าลืมนะคะ เข้ามาแล้วก็มีคำเตือน คลิปวิดีโอนี้ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะคะเสี่ยงสูง เสี่ยงเสมอ เมื่อลงทุนพิจารณาทุกตัวเลข มีแนวทางดีกว่าเดา แอดก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะคะ มีหน้าที่นำตัวเลขและแนวทางมาฝากทุกๆท่าน ชอบก็ติดไว้ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ งวดที่ผ่านมา หก ก้าหก และ หกเก้า หกเก้าหก และ หกเก้าสาม ตัวแตกและสองตัวแตกบนนะคะ มาดูของใหม่นะคะ ของใหม่ หนึ่งพฤศจิกายนปีหกแปด สองสี่สามและสองสี่ สองสี่สามและสองสี่ ก็อย่าลืมไปตัด สองสี่ สองสาม สี่สาม แบบนี้นะคะ เอาแคปหน้าจอได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ แอดก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น มีหน้าที่นำตัวเลขและแนวทางมาฝากทุกๆท่าน ชอบก็ติดไว้ไม่ชอบเลื่อนผ่านเท่านั้นเอง แอดก็เอามาฝากสำหรับคนที่ยังไม่เห็นไม่รู้ คนที่มีแล้วเห็นแล้วก็ปล่อยผ่านได้เลยนะคะ อ้าว มาให้ชมสำหรับคนที่หาตัวเลขไม่ได้ แอดก็เอามาฝากล่างไทยเน้นล่างนะคะ ขุน ขุนพี่พรนะคะ ล่างเน้นๆ หนึ่งหก สามหก สามแปด และเก้าแปด หนึ่งหก สามหก สามแปด และเก้าแปด แคปหน้าจอไว้นะคะ ด้านล่างมองเห็นหลายตัวบางทีเป็นตัวรองนะคะ แคปหน้าจอไว้ได้เลยค่ะ มาตามต่อนะคะ เลขใต้ฟ้านะคะ เลขใต้ฟ้าเลขวิ่งเขาก็เข้าบ่อยนะคะ หนึ่งพฤศจิกาปีหกแปด ให้ไว้เลขเจ็ดเม็ดเดียวเท่านั้น เจ็ดเม็ดเดียวจับคู่ ศูนย์เจ็ด สองเจ็ด และเก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด สองเจ็ด และเก้าเจ็ด ชอบไหมคะ ชอบก็แคปหน้าจอไว้นะคะ เอามาตามต่อนะคะ ตามต่อของบ้านไผ่เมืองพล บ้านไผ่เมืองพลจะเป็นตัวเลขอะไร บ้านไผ่เมืองพลนะคะ ให้ไว้ วันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกาปีหกแปด เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ แปดห้า แปดหก แปดเก้า และแปดศูนย์ ถ้าวิ่งรูดก็จะเป็นเลขเจ็ดและเลขแปดนะคะ แบบนี้ แต่จับคู่ให้ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ แปดห้า แปดหก แปดเก้า และแปดศูนย์ ชอบก็ติดไว้นะคะ บ้านไผ่เมืองพล ชอบก็ติดไว้ไม่ชอบเลื่อนผ่านเท่านั้นนะคะ ทุกตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง ย่อมมีเข้ามีหลุดนะคะ มาตามต่อนะคะ แอดน้ำพุนะคะ แอดน้ำพุวันก่อนให้มาเก้าแปดนะคะ แต่ให้มาอีกหนึ่งชุดคือเก้าห้าเม็ดเดียว ก่อนหน้านี้แอดลงให้เป็นเก้าแปดนะคะ แล้วก็เพิ่มมาเป็นเก้าห้า เก้าแปด และเก้าห้า หางเดียวเท่านั้น เอาแคปหน้าจอไว้ได้เลย เดี๋ยวลืมนะคะของแอดน้ำพุ เก้าห้า คือดังตลอดชีพนะคะ ดังตลอด ไม่รู้ว่าจะอั้นอีกหรือเปล่า เอามาตามต่อนะคะ ถ้าเลขศูนย์มา ถ้าเลขศูนย์มาหลักสิบล่าง ความน่าจะเป็นไป เป็นไปได้คือ ศูนย์สาม ศูนย์ห้า และ ศูนย์เจ็ด ศูนย์สาม ศูนย์ห้า และ ศูนย์เจ็ด เลขมาแบบนี้ชอบออกด้วยนะคะ ชอบก็ลองไปลุ้นดู ไม่ชอบเลื่อนผ่าน อย่างที่แอดบอกทุกตัวเลขคือแนวทางเท่านั้น มีแนวทางดีกว่าเดา มาตามต่อนะคะ หลายชุดมากนะคะ แอดคงจะแปะลงให้ เพราะว่าหลายชุดแอดอ่านไม่ไหวเริ่มเจ็บคอนะคะ ก็จะแปะลงให้เลย อย่างเลขชุดนี้นะคะ แอดจะบอกว่าตรงๆทั้งบนล่างโดยที่ไม่ต้องกลับชุดนี้แอดก็เห็นนะคะ งวดที่ผ่านมาไม่เข้า แต่เขาเขียนให้แบบนี้ เอา เอามาลองให้ดูนะคะ ของเก่า เอาของใหม่นะคะ ของใหม่เขาให้แบบนี้ว่าก่อนหน้านั้นเคยออกอยู่งวดหนึ่งตรงๆนะคะ ห้าศูนย์ แต่อันนี้เราก็ไม่รู้ไปลองพิจารณาดูเอา งวดที่ผ่านมาสองงวดแล้วไม่เข้านะคะ แอดก็แจ้งให้ทราบเท่านั้นเอง เจ็ดศูนย์สี่ ศูนย์สี่ และสามสอง เอามาตามต่อนะคะ ตามต่อตัวเลข ถ้าชื่นชอบไปหาลอตเตอรี่ไว้นะคะ เลขทดลองออก หกห้าศูนย์ ห้าเก้าแปด ล่าง แปดหก รางวัลที่หนึ่ง หกห้าศูนย์ ห้าเก้าแปด ล่างสองตัวคือ แปดหก นะคะ เอาไปลองลุ้นกันดูนะคะ เอามาตามต่อลิขิตโชคนะคะ ลิขิตโชค งวดที่ผ่านมานะคะ งวดที่ผ่านมาลิขิตโชคให้เลขหก แล้วก็จับคู่หกหนึ่งหางเดียว มาที่หกหนึ่ง ตรงตรงโดยที่ไม่ต้องกลับนะคะ ลิขิตโชคนะคะ มาตามของใหม่นะคะ ของใหม่ให้ไว้ที่เลขห้า เลขห้าเม็ดเดียวหางเดียวเท่านั้น ห้าตัวเดียวคือลิขิตโชค มาดูของใหม่นะคะ ให้ตัวอะไร ของใหม่มาแล้ว ลิขิตโชคนะคะ ของใหม่มาแล้วคือตัวเลขอะไรเอ่ย ฟันไปที่เลขห้าเม็ดเดียวนะคะห้าเม็ดเดียวเท่านั้นคือห้าเก้า ห้าเก้า อันอีกแล้วจะมาหรือไม่ไปลองลุ้นกันดูนะคะ ลิขิตโชคหนึ่งพฤศจิกายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลขห้าคือห้าเก้าอ้าวแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ ชอบก็ติดไว้ไม่ชอบเลื่อนผ่านเท่านั้น ทุกตัวเลขเป็นเพียงแนวทางย่อมมีเข้ามีหลุด ยังไงแอดก็กราบขอบพระคุณเจ้าของตัวเลขทุกสำนักมากๆเลยนะคะกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ติดตามและรับชม ยังไงก็อยากให้ทุกท่านมีเฮ อยากให้รับโชครับทรัพย์เฮงๆปังๆไปพร้อมกัน จะได้มีเงินทำบุญปีใหม่หรือว่ากลับบ้านตอนปีใหม่นะคะ คลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ รอชมคลิปถัดไปแอดจะเอามาฝาก อยากให้แอดลงอาจารย์ท่านไหน แจ้งทักได้ใต้เม้นต์ได้เลยนะคะ แอดจะนำมาฝากนะคะ คลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ รอชมคลิปถัดไปเด็ดๆมาตลอดเลย ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ